สวัสดีครับเพื่อนๆช่องหาแร่แปรธาตุนะครับ วันนี้ผมไปสะพายเป้พ่นยาฆ่าหญ้าที่ไร่มานะครับ ก็เลยไปเจอหินทรายที่มันเป็นสนิมแดงๆอยู่กับดิน เนาะผมก็เลยเก็บมาเดี๋ยวเราจะลองขัดลองล้างดูนะครับ ผมคาดว่ามันเป็น ผลึกทองคำเป็นไรนะครับไรจับตัวเป็นผลึก เพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองขัดกันดูว่ามันจะเห็นเม็ดวาวมันไหม แต่ตอนนี้ถ้าดูดีดูดีๆมันก็เริ่มเห็นแล้วแหละ ส่วนอันนี้ผมเก็บมานานแล้วนะครับ มันก็เป็นหินทรายเหมือนอันนี้แหละเพื่อน แต่ผมไปมา หลายเดือนแล้วแหละ แต่ผมก็เลยโยนเพิ่งโยนใส่ไอ้แช่กรด ซัลฟิวริก กรดเกลืออย่างแรง 90% ทิ้งไว้ ประมาณสักสัปดาห์กว่าๆนะครับ มันก็เลยผมไปดูก็เลยเตะตาก็เลยลองหยิบมาดูนะครับ แต่ยังไม่รู้หรอกว่าข้างในมันจะเป็นอะไรนะครับ มันอาจจะเป็นทองก็ได้ผมคาดว่าเป็นทองก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองขัด กันเข้าไปดูก็คือสภาพมันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ อันนี้ที่ผมเก็บมาเพราะว่ามันแปลกดีมันเป็นรูปทรงเลขาคณิตเห็นไหม <coughs> มันเป็นรูปทรงเลขาคณิตเพื่อนๆมันแปลกๆดี ผมก็เลยเก็บมานะครับ เก็บมาทิ้งไว้นานแล้วแหละ แต่เพิ่งโยน มันไปเตะตาก็เลยโยนลงในถังกรดซัลฟิวริกนะครับกรดเกลืออย่างแรง 90% นะครับ เดี๋ยวเรามาลองขัด หินทรายที่เป็นสนิมก้อนนี้ก่อน ดูซิว่ามันจะ เห็นผลึกไหม สนุกดีนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าทุกวันนี้ เศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่เนาะเงินทองก็ฝืดเคือง ฉะนั้น ผมว่า เราหันมาเก็บ ทรัพยากรธรรมชาติที่มันมีอยู่แถวบ้านเราเนาะแต่เราต้องรู้จักศึกษาหน่อย ลองดูเพื่อนๆศึกษาไปพร้อมกันทำไปพร้อมกันเพื่อนๆ ก่อนหน้านั้นผมก็ทำรอบนึงแล้วแต่มันได้นิดเดียวผมก็ไม่ใส่ใจนะครับ แต่คราวนี้ กระแสทองมาแรงนะครับ เพราะว่ามันมีค่าที่สุดในโลกก็ มาจากทองคำนะครับมาจากทองคำ ฉะนั้นเราก็หาเก็บพยายามหาพยายามดู ก็เป็นงานอดิเรกไปคลายเครียดนะครับแต่ ทำไปทำมามันไม่คลายเครียดดิเพื่อนๆเนาะ <laughs> มันเครียดหนักกว่าเดิม <laughs> ผมสั่งซื้อสารประหลอดมันยังไม่มาเพื่อนๆเพราะมัน ผมดูแล้วมันกำลังออกจากประเทศต้นทางนะครับ ก็ใช้เวลาหลายวันหน่อย ในเพจมันเขียนว่าสารประหลอด1 บาท คือหมายความว่า สารประหลอดที่ผมซื้อมาเนี่ยมันจะเรียกทองได้ มันจะจับผลิตทองได้1 บาทเอ้ย1 บาทนะครับ สารประหลอด1 บาท ลองดูนะครับ เดี๋ยวมาถึงผมก็จะเอามาบดแล้วก็มาลองเรียกทองให้ดูมาร่อนให้ดูว่าสารประหลอดมันจะจับจริงๆไหม นะครับ จากสภาพหินทรายผุๆแดงๆก็คอยดูนะเพื่อนๆเนาะ เผื่อใครไปทำไร่ แล้วเผื่อบ้านใครมี แต่มันจะเป็นสีขาวๆนะเพื่อนๆคือมันจะเป็นสนิมมันจะผุๆขาวๆเพราะมันอยู่บนพื้นดินแล้วมันโดนแดด ก็ลองเก็บมาแล้วก็มาเอาน้ำผงซักฟอกนี่แหละน้ำยาซักผ้าอะไรนี่แหละขัดดูหรือซันไลต์ก็ได้นะครับ เอาแปรงสีฟันเก่าๆเนี่ยมาขัดดู พอขัดไปขัดมามันก็ ถ้ามันมีสีเหลืองมันมีเม็ดวาวเนี่ย ก็เอาโทรศัพท์ซูมดูว่าวาวสีทองหรือวาวสีเงิน แต่ถ้ามันเหลืองอย่างเงี้ยมันแดงมันแดงอย่างเงี้ยขัดแล้วมันเริ่มแดงเริ่มเหลืองอย่างเงี้ยยังไงก็เป็นเม็ดทองคำมันเพื่อน แต่มันจะมากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับผลึกที่มันก่อตัวที่มันจับขึ้นมาเนาะ เริ่มเห็นยังเพื่อน ไอ้เม็ด ผิวที่มันโดนแดดที่มันผุเนี่ยมันเริ่มออก แล้วก็เราก็จะเห็นเริ่มจะเห็นเม็ดข้างในมัน เผลอๆบางก้อนมันอาจจะจับตัวกันเป็นผลึกแล้วก็ได้ข้างในอ่ะเพื่อนใช่ไหม จับตัวเป็นผลึกก็คือเป็นโลหะ ทองคือโลหะนะครับทองคือโลหะ โลหะก็คือพวกเหล็กนะครับถ้าเราสงสัยว่ามันเป็นผลึกทองหรือไม่ถ้าเราไปเจอก้อนหินนะเนาะเอาค้อนเนี่ยตีดูทุบดูนะครับถ้ามันแตกก็แสดงว่ามันไม่ใช่โลหะถูกปะ แต่มันอาจจะเป็นเม็ด เป็นเม็ดเป็นลายเป็นกระไหลอย่างเงี้ยเราก็มาเอามาถลุง เอามาขูดขูดอย่างเงี้ยขูดลงแล้วก็เอา มาร่อนนะครับเหมือนที่ทุกคนดูในคลิป YouTube คลิปทั่วไปที่เขาทำกันนะครับ แต่ของเรา ส่วนมากเขาจะเดี๋ยวนี้เขาจะอะไรนะเอาจากแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม แต่ของเรานี่ก็คือเอาไปเก็บ หินตามไร่มาเพื่อนมาลองดู นิดๆหน่อยๆมันก็ได้มันก็เป็นเงินเนี่ยเพราะคำว่าทองอะเนาะมีค่าที่สุดในโลกเพื่อนๆ ก็สนุกดีมีลุ้นมันมีลุ้นดีเพื่อนๆถ้าใครทำได้ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกที่ยิ่งใหญ่มากร่ำรวยยิ่งใหญ่ เนาะใช่ไหม สนุกสนานกันไปเราเกิดมาบนโลกใบนี้แล้วก็ สรรหาขนขวาย ให้มันมากที่สุดนะครับอย่าไปหยุดนิ่งแต่แปลกนะคนอย่างผมนี่คืออยู่เฉยๆไม่ได้ไม่หยุดนิ่ง ทั้งที่มีนะครับชาวบ้านนะว่าผมบ้าไปเดินเก็บหินเนี่ย ผมก็ยอมรับ ผมก็ไม่ว่าอะไรผมก็โกรธมันบางทีมันก็โกรธอะ แต่ผมว่านะยุคนี้สมัยนี้แล้วเนี่ยคุณยังไป ยึดติดกับ ประเพณีวัฒนธรรมเก่าๆตั้งแต่สมัยนู้นตั้งแต่สมัย ไม่ออนไลน์ไม่มี 5G ไม่มี 1G 2G เนาะก็แสดงว่าสมองคุณเนี่ยไม่พัฒนาตามยุคสมัยถูกปะเอาสมองของตัวเองมาตัดสินคนอื่นว่าคนอื่นบ้า จริงๆแล้วตัวเองนั่นแหละไม่ศึกษาไม่พัฒจริงๆแล้วสมองตัวเองนั่นแหละนะครับที่ไม่พัฒนา ถูกไหมเพื่อนๆผมพูดถูกไหมผมว่าใช่นะ เนาะเพราะฉะนั้นยุคนี้แล้วเนี่ยเราอย่าไปกลัวนะครับว่า เราเก็บหินแล้วบ้า แต่เราต้องยอมรับนะหินที่เราเก็บมาเนี่ยมันไม่ใช่ผลึกทองคำที่เดินเอาเข้าไปขายที่ร้านได้ไงใช่ไหม มันก็เลยไม่ใช่ทองไง มันเป็นผลึกเป็นกระไหลเป็นไรอยู่นะครับเราต้องมาผ่านการถลุง เห็นไหมเพื่อนๆเริ่มวาวเริ่มเห็นเนื้อในมันแล้วโอ้แต่มันขัดไม่ออกมันเริ่มแข็งแล้วอะเดี๋ยวนะ ล้างน้ำก่อน เห็นไหมเห็นวาวทองไหมเพื่อน อันนี้ก็ประมาณว่าไรนะครับไรจับตัวเป็นผลึก พอไรมันมาจับตัวมันแข็งเป็นผลึกแล้วเนี่ย เวลาเราเอาไปทุบแล้วก็ร่อนหาทองเนี่ยนะครับมันจะให้ความหนาแน่นของทองเนี่ยเยอะ ประมาณนั้นนะครับจากที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ซึ่งหินบ้านผมที่ไร่ผมเนี่ยส่วนมากมันก็จะเป็นประมาณไร ถ้ามันเป็นไรอยู่มันจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าใช่ไหม อย่างที่พวกฝรั่งหรือคนไทยหรือต่างชาติก็ทำที่เราเห็นคลิปว่าเอาน้ำไปต้มให้มันเป็นทองเป็นน้ำสีทองใช่ไหมแล้วเอาน้ำเนี่ยมาตกผลึกเป็นทองคำนะคือไร แต่ อันนี้ก้อนนี้ก็ประมาณว่าไรเนี่ยมันจับตัวมาเป็นผลึกให้เราแล้ว เนาะ เราก็โชคดีไป เราก็จะได้เยอะหน่อยเราก็จะไม่ต้องผ่านขั้นตอนที่มันยุ่งยากขนาดนั้น นะครับ เดี๋ยวรอสารประหลอดมาถึงก่อนเพื่อนๆก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นใครเห็นหินทรายเป็นสีขาวผุๆมีแดงๆเหลืองๆนิดหน่อยหยิบมาล้างน้ำดูมาแช่น้ำดูเพื่อนๆ ไม่ได้เสียหายนะครับหยิบหรือว่าทุบๆแยกๆ มาดูก็ได้ เอาโทรศัพท์มือถือเรานี่แหละที่มีกล้องมันมีกล้องถ่ายรูปอยู่เนาะแล้วก็ซูมเข้าไปเปิดโหมดที่ว่ามันซูมไม่เห็นขนมดอะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษอะมันมีโหมดนั้นอยู่นะครับมันจะซูมได้ถ้าซูมดูมดมันจะถึงขั้นเห็นขนมดนะครับ ต้องถ่ายรูปโทรศัพท์เรานี่แหละแล้วก็ซูมดูว่ามันเห็นเม็ดวาวเม็ดทรายไหม เอ้ยเห็นเม็ดวาวเม็ดทองไหมใช่ไหม โอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็ทำให้เพื่อนๆดูส่วนตรงนี้มันแข็งแล้วเนี่ยเพื่อนๆมันแข็งแล้วมันขัดไม่ออกอ่ะ อาจจะเป็น ไม่แน่อาจจะเป็นผลึกทองคำแล้วหรือเปล่า ใครจะไปรู้นะครับ สิ่งมหัศจรรย์บนโลกใบนี้เกิดขึ้นเยอะแยะใช้ทฤษฎีความเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ เราก็เห็นนะครับอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างบนโลกใบนี้ ที่เราคิดว่าทุกคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ <laughs> แต่มันเป็นไปได้นะครับ ใครจะไปรู้ ใช่ไหมเผลอๆอันนี้ถ้าเอาแช่ไว้เหมือน นานๆเหมือนตัวนู้นอ่ะ เผลอๆมันอาจจะเป็นโลหะทองคำอยู่ข้างในก็ได้ใครจะไปรู้เดี๋ยวเรารอเครื่องตรวจมาถึงกัน นะมันแข็งแข็งมากด้วย ลองทุบดูไหม แต่มันน่าจะแตกเลยเพราะมัน ยังไม่เห็นโลหะ ทองคือโลหะนะครับจำไว้โลหะก็คือเหล็ก ถูกไหม ถ้าเราสงสัยเอาค้อนทุบถ้ามันแตกก็คือยังไม่เป็นโลหะ ถ้ามันบี้ลงไปเหมือนเหล็กเนี่ยก็แสดงว่าเป็นโลหะเป็นทองแล้ว ง่ายๆนะครับทดสอบง่ายๆเพื่อนๆทฤษฎีง่ายๆเลย เริ่มเห็นวาวอะ งานอดิเรกคลายเครียดใครจะไปรู้เนาะเราไปทำไร่กลับมาเก็บหินเต็มกระเป๋าใส่รถ ลงจากเขามาเนาะตอนเย็นอาบน้ำเอาเมียเสร็จคุยกับเมียเสร็จแล้วก็มา นั่งทำเล่นสักชั่วโมง2 ชั่วโมง เก็บสะสมไว้อย่างเงี้ยเนาะ ถ้ามันเป็นทองคำขึ้นมาแล้วก็มีค่า ใช่ไหม เผลอๆรู้แหล่งทองคำแล้วจะบอกใครนะเพื่อนๆอุบไว้เราจะได้เก็บมาถลุง มันทุกวันทุกวันของเราอย่างเงี้ยเนาะ แต่ไม่ความลับอะไรไม่มีในโลกหรอกนะครับสักวันเขาก็จะรู้ เนาะ ต้องทำใจไว้ด้วย เหมือนมันจะข้างในคล้ายจะเป็นโลหะแล้วนะถ้าเป็นโลหะก็โชคดีไปนะผมนะ ได้ทองก้อนใหญ่นะ ว้าว ยังไม่เป็นหรอกเพื่อนๆยังไม่เป็นโลหะ แต่มันแข็ง เรามาดูอันนี้ดีกว่าที่ผมแช่ไว้ลองมาขัดดู ส่วนผงเม็ดที่มันขัดลงมาใต้ ในโถในกระมังเนี่ยอย่าทิ้งนะเพื่อนๆเราเอาตรงนี้แหละ ที่มันหลุดลงมานี่แหละเอาไปร่อนนะครับเอาไปถลุง เอาไปหาเม็ดทอง เราต้องหาภาชนะเนี่ยมารองไว้ อย่าขัดให้มันตกพื้นเพื่อนเสียดายมัน อันนี้เป็นผลึกหรือเปล่า เผื่อเป็นผลึกทองนะเห็นไหมมีความวาวไหม ไม่แน่นะ ใครจะไปรู้เนาะ ทฤษฎีใช้ทฤษฎีความเป็นไปได้ความเป็นไปไม่ได้นะครับบนโลกใบนี้ แต่ไปมาก็คือเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปได้นะครับฉะนั้นเราอย่าไปคิดมากนะครับใช้ทฤษฎีความเป็นไปไม่ได้ เราก็คิดไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่หรอกนะครับ แต่ไม่แน่อาจจะใช่ก็ได้ใช่ไหมทฤษฎีความเป็นไปไม่ได้ของผม ถ้าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่า จินตนาการเหนือกว่าความรู้นะครับ แสดงว่าเราก็ต้องจินตนาการว่ามันเป็นทองใช่ไหมส่วนความรู้เราเข้าไปหาทีหลังว่า หาวิธีถลุงว่า ต้องใช้อะไรยังไงแบบไหนนะครับ ใช่ไหม แล้วก็ อ้างอิงทฤษฎีของท่านอัลเบิร์ตนิดหน่อย <laughs> ผมมีแน่นะเพื่อน ถ้ามันเป็นโลหะทำไงวะเนี่ย สนุกนะเนี่ย เออ นั่นน่ะดูความวาวของมันมันคล้ายอ่ะมันคล้ายอ่ะ คือเดิมทีนะเปลือกมันก็จะอย่างนี้แหละสกปรกสกปรกไอ้เป็นเม็ดทรายอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ก็ไม่ได้สนใจอะไรมันแต่ ที่ผมหยิบมาก็คือมันเป็นรูปทรงเรขาคณิตมันน่าสนใจน่าศึกษา ถ้าธรรมชาติสร้างมามันจะเป็นอย่างนี้เหรอใช่ไหมผมก็เลยสงสัยว่าในยุคก่อนๆก่อนเก่าสมัยนู้นอาจจะมนุษย์ ทำอะไรเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยใช่ไหมแล้วมันก็ผุพัง ไหลตามน้ำมาหรือเปล่าผมคิดอย่างนั้นเนาะก็เลยเก็บมาหยิบมาไว้ดู ก็ ขัดไปขัดมาเหมือน โลหะโลหะโลหะเลยนะ เนาะ เอาแน่ๆนะ ดู ลิง มีรอยร้าวด้วย เป็นเพื่อนๆว่ามันเป็นผลึกทองคำไหม ใช่ไหม แล้วมันนิ่มๆลื่นๆมันลื่นๆนะเนี่ยพอเม็ดทรายมันออกหมดเม็ดสนิมมันออกหมดมันไม่สากมือ ดูความวาวของมัน ผมสั่งเครื่องตรวจมาใหม่แล้วแต่มันยังไม่ถึงนะครับถ้ามีเครื่องตรวจเครื่องวัดเพชรอะนะครับ ไม่กี่บาทหรอกสั่งออนไลน์ได้เพื่อนๆมาจี้ดูถ้า มันเป็นโลหะมันก็จะช็อตรีดอย่างเงี้ยนะนี่เหมือนที่ผมทำอะแต่ถ้ามันไม่ใช่โลหะมันก็จะขึ้นค่าความแข็งของอัญมณีของหิน เราสั่งไปแล้วแหละแต่ยังไม่มาน่าจะมาพร้อมกับสันประหลอด มีลุ้นนะครับเพื่อนๆก็ อย่าลืมนะครับ ขึ้นไร่ขึ้นนาไปทุ่งไปเที่ยวเห็นหินมันแปลกๆก็เก็บมา โยนไว้ใครจะไปรู้นะครับเพราะว่า ทุกที่มี อัญมณีมีของมีอัญมณีของมีค่านะครับ ทุกพื้นที่นะครับทองมีทุกพื้นที่นะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ตรงนู้นตรงนี้นะ ดูดีๆนะครับ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาสำรวจแล้วไม่มีสายแร่ทองคำผ่านมาแนวนี้ไม่มีภูเขาไฟมันไม่แน่หรอกนะครับเพื่อนๆเรา ก็ใช้ทฤษฎีความเป็นไปไม่ได้เนี่ยแหละเนาะ แต่มันอาจจะเป็นความโชคดีของเรามันไม่ใช่ทองแต่มันอาจจะเป็นอะไรทุกอย่างสักอย่างก็ได้ใช่ไหม ใครจะไปรู้ น่าจะเป็นโลหะ เดี๋ยวลองทุบดูนะ ถ้าเป็นหินมันก็แตกเนาะถ้าเป็นโลหะมันก็จะบี้ เป็นรอยบี้ครับเพื่อนๆ เป็นรอยบี้ลงไปไม่แตกนะครับ นี่รอยบี้ลงไป เป็นโลหะสีเหลือง <laughs> โลหะสีเหลืองเพื่อนๆแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นทองหรือเปล่า หรือผมยังไม่ฟันธงนะ ถ้าเป็นทองคำผมก็ได้ตังค์อะดินะบี้นะครับเพื่อนๆบี้ลงไปมันบี้นะมันไม่แตกนะ ถ้าเป็นหินอย่างเงี้ย เนี่ยกระเด็นเฮ้ยกระเด็นด้วยบี้ด้วย อันนี้แตกนะครับอันนี้แตกอันนี้เป็นแตกเป็นเม็ดทรายเลยเห็นไหม แตกเป็นเม็ดทราย เอาไม่แน่นะเดี๋ยว แตกนะครับอันนี้ยังแตกอยู่ แต่อันนี้มันก็เริ่มจับตัวแข็งเป็นผลึกแล้วแหละ แต่มันคงแต่มันอาจจะยัง คงยังไม่เป็นโลหะหรอกใช่ไหม หรือไม่แน่เราแช่นานๆไว้เหมือนอันนี้ มันอาจจะ หลุดลงไปแล้วก็ ข้างในมันอาจจะจับเป็นผลึกแล้วก็ได้แต่มันไม่เห็น ถ้าเป็นโลหะมันจะเตะตาหรอก ยังไม่เห็นเดี๋ยวเราเอาแช่กดไว้ก่อนเนาะ สนิมแดง ก็คือมันแต่มันไม่ใช่ทองทั้งหมดนะมันก็จะมีเม็ดทรายด้วยแล้วมีเม็ดที่เป็นเงินเป็นทองแดง อะไรประมาณเนี้ยผสมกันอยู่นะครับ อย่างอันที่ผมทำค้างไว้อยู่ก็คืออันนี้เดี๋ยวให้ดู ผมรอสารประหลอดมาดึง เม็ดอย่างอื่นออกมาดึงเม็ดเงิน เม็ดเหล็กออกนะครับ นี่เพื่อนเห็นไหมเหลืองๆนี่คือเหลืองๆนี่คือเม็ดทอง แต่ก็คือผมไม่มีสารประหลอดเนี่ยมาดึงมาจับมันมาดึงอย่างอื่นออกนะครับมันก็เลยผสมกันหลายอย่าง ก็เลยยังไม่สำเร็จนะครับเห็นเม็ดเหลืองๆไหม นะครับ แล้วพวกเหล็กพวกแร่อย่างเงินอะไรเงี้ยมัน เห็นไหมเพื่อนๆมันมาผสมอยู่เยอะผมก็เลยรอสารประหลอดเนี่ยมาดึง เอาแต่ทองออกนะครับ อันนี้ที่ผมทำไว้ก็เลยรออยู่ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นสีเหลืองๆไหม เม็ดเหลืองๆนะครับ เม็ดทองคำนะครับแล้วก็มีมันมีแร่เงินแร่เหล็กผสมแต่แร่เหล็กน่าจะหมดแล้วแหละผมเอาแม่เหล็กดูดออกแล้วแหละ พอเราบดร่อนแล้วเนี่ยเราก็ใช้แม่เหล็กเนี่ยใช้แม่เหล็กนะ กิ้งกิ้งกิ้งเพื่อจะเอาที่มันเป็นเหล็กออกยังไม่หมดเพื่อน ยังเหลือเยอะอยู่ นะฮะยังมีติดแม่เหล็กอยู่ ก่อนจะเอาไปถลุงนะครับเขาเรียกว่าถลุงนะ การถลุงก็คือถลุงให้มันเป็นทองถูกไหมแต่การหลอมก็คือหลอมให้เป็นรูปทรงรูปเป็นสร้อยเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพื่อนๆ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะว่าทุกที่ทุก ผืนแผ่นดินนะครับ มีแร่ทองคำ นะครับอย่าไปชะล่าใจนะครับบางทีพวกฉลาดพวกคนในเมืองพวกที่มีตังค์แล้วก็ อะไรนะมีพรรคพวกมีดาวเทียมอ่ะ มีดาวเทียมที่เอามายิงว่าทองมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมแล้วก็ไปคว้านซื้อที่กับชาวบ้านเนาะชาวบ้านก็ไม่รู้เรื่องหรอกชาวบ้านอย่างเราเราไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ แต่จริงๆแล้วเขามีดาวเทียมยิงมาเรียบร้อยแล้วแหละก่อนมาซื้อที่เราเนาะเขาก็แอบขุดทองถ้าที่ตรงไหนมันมีโฉนดถูกต้องตามกฎหมายเขาก็ทำเหมืองทองอย่างถูกกฎหมาย บ้านผมก็มีหลายที่นะครับ มีหลายที่ผมไปแอบสำรวจดูเออเว้ยมันใช่นะครับ ฝรั่งส่วนมากฝรั่งซื้อตามที่แต่ที่ไม่มีโฉนดตามภูเขาอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเมียไทยอย่างเงี้ยเนาะ ก็เพื่อนๆก็ใครที่ ไปทำไร่ทุกวันทุกวันทำไร่ทำสวนนะครับก็ลองสังเกตดู นะครับเผื่อที่ตัวเองเนี่ยมันมีผลึกทองอยากรู้ว่ามีทองหรือไม่มีเนี่ย ก็คือเราจะดูยังไงนะครับก็นั่นแหละก็ดูเปิดข้อมูลในมือของเราเองนี่แหละทุกวันนี้นะครับข้อมูลมันอยู่ในมือถือโทรศัพท์มือถือเรานะครับเปิดหาข้อมูลดูเลยเพื่อนๆอย่าไปต่อไปเนี่ย เพื่อนๆนะอย่าไปหลงกลพวกนายทุนอย่าไปหลงกลพวกนายทุนผมย้ำนะครับอย่าไปหลงกลพวกนายทุนต้องรู้ทันเขา นะครับ เขามาขอซื้อที่เราเนี่ยมันมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า เนาะเพื่อนๆเนาะโอเคนะครับคลิปหาช่องหาแร่แปรธาตุคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว รอสารแยกทองมาถึงแล้วมาดูกัน ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมกันแล้วก็มีอะไรดีๆก็มาแชร์กันเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ